หนึ่งในความพ่ายแพ้ที่ทำให้เมสซี่รู้สึกทรมาน เมสซี่คือนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในวงการฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นผลงานส่วนตัวและการคว้าถ้วยรางวัลกับทีม ก็ได้ส่งผลให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม แม้ว่าเขาจะคว้ารางวัลมาได้มากมาย แต่สตาร์ชาวอาร์เจนตินา ก็ยังต้องพบเจอกับความพ่ายแพ้บ้างเหมือนกับนักเตะคนอื่นๆ และสำหรับตัวเมสซี่เองก็มีหนึ่งความพ่ายแพ้ที่ทำให้ตัวเขาเองรู้สึกทรมานมากๆมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเกมนั้นเองเป็นเกมที่สร้างความเจ็บปวดให้กับเขามากที่สุด ซึ่งหากใครเป็นแฟนเมสซี่ก็น่าจะพอเดาได้ว่าเกมที่เขารู้สึกเจ็บปวดทรมานและเสียดายมากๆ ก็คือเกมนัดชิงฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่เขาพาอาร์เจนตินาเข้าชิงได้ครั้งแรกในการเล่นฟุตบอล แต่น่าเสียดายที่ครั้งแรกของเขานั้นไม่เป็นดังหวัง พอทัพฟ้าขาวของเมสซี่ได้พ่ายให้กับเยอรมันในช่วงต่อเวลา หนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้ไปในนัดชิงอย่างน่าเสียดาย และในทัวร์นาเมนต์นั้นเมสซี่ทำผลงานได้ดี จนเขาสามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์มาได้ แต่สำหรับเขาเองไม่ได้สนใจรางวัลนี้สักเท่าไหร่ เพราะการคว้าแชมป์โลกสำหรับเมสซี่นั้นคือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในการเล่นฟุตบอล ก่อนที่เขาจะมาสมหวังในอีก แปด ปีต่อมาในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่เมสซี่พาอาร์เจนตินาคว่ำแชมป์เก่าอย่างฝรั่งเศสในนัดชิงไปสุดมันด้วยการยิงจุดโทษ และการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็ได้ทำให้เมสซี่เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล